วันนี้ค่ะเจฟฟี่จะมาเล่าประสบการณ์ให้คุณผู้ชมฟังว่าเมื่อ 10 อาทิตย์ที่ผ่านมาเจฟฟี่ก็หายไปไหนเจฟฟี่ไปเรียนคอร์สไฟมาค่ะ
ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง
มันคือคอร์สสำหรับผู้บริหารนักธุรกิจที่อยากจะพัฒนาตัวเองด้าน SME หรือว่า Startup หรือ Digital Marketing
เธอวันนี้เราต้องเรียบร้อยอ่ะ
เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
คือเธอไม่เป็นนักเรียนตื่นเต้นมากเลยเก็บกระเป๋ามา คือเราต้องเป็นคนเรียบร้อยห้ามพูดเสียงดังนะคุณผู้ชมได้ยินไหมเนี่ยกลัวคุณผู้ชมไม่ได้ยินนะคุณผู้ชมเพิ่มเสียง อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าที่นี่มีอะไรให้กิน <laughs> เราโฟกัสที่งานสวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงคุณบูมทำอะไรเป็นใครมาจากไหน
ชื่อบูมนะครับ ตอนนี้เป็น co-founder แล้วก็ course director ของหลักสูตรฝ่ายนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 10 มันมีความท้าทาย มีความเปลี่ยนแปลงมาทุกรุ่นนะครับ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดมาถึงรุ่นที่ 10 ได้ก็ดีใจมากแล้วครับ
ตอนนี้เรามีรุ่นพี่เกือบ 500-600 คนแล้วนะ
ใช่ ทุกคนมาเจอกันครั้งแรกก็หวังว่าจะสนุกนะฮะ ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ไม่ได้เป็นนักเรียนมากี่ปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องถามเขาว่าเขาไม่มีข้าวเที่ยงให้เหรอ <laughs> ไม่ใช่
ถ่ายรูปไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตะเกียแบบปึ๊บมาอย่างนี้เลยนะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสอง
คนมองเหลือเลยเขิน
กดแฟชั่นอ่ะ
เอาแฟชั่นนะ
ต้องได้
นี่ขนาดเขินนะครับ
เขินเขินเขินไปเร็วๆหลบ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 
ทุกๆ week ทุกๆวันเสาร์ก็จะมีวิทยากรมา ไม่ว่าจะเป็นพี่หมูอุกบี founder CEO ผู้ที่ลงทุนกับสตาร์ทอัพประสบความสำเร็จไปแล้ว คือคนเนี้ยจะชอบมากพี่หมู แล้วก็มีพี่อ้อพรทิพย์กองชุนนะ ก็คือเป็น COO ของจิตตะ ก็คือเขาทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพวกเล่นหุ้น คือสอนดีมาก ไม่ได้มานั่งเรียนแล้วก็แบบว่าจดสอบสิ่งที่พวกเราเรียนคือประสบการณ์จากวิทยากรจริงๆ แล้วก็มีอีกหลายท่านที่เข้ามาให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับพวกเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาละครับทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับ แน่นอนว่าเรามาในธีมของ White Virgin เดี๋ยวเรามีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมใช้คำว่า White Casino
แต่จะบอกว่าสิ่งที่สนุกมากๆคือการที่เราได้เวิร์กช็อปเราได้ทำ pitching หมายความว่าเราต้องทำโปรเจกต์ขึ้นมาให้มันเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็ไปแข่งกัน
ปรบมือให้กับทีมยวน เชิญครับ
สวัสดีค่ะ เจฟฟี่ทีมหยวนค่ะ
บีมทีมหยวนค่ะ
พวกเรา Unicorn
Unicorn Rider
ถ้าพูดถึงโทรศัพท์โนเกีย 3310 คุณจะคิดถึงอะไรคะ ถ้าเป็นเจฟเจฟจะคิดถึงปลาหัวหมาแล้วแตกค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้สามารถนำสัญญาณบลูทูธมาเป็นระบบสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้
นอกเหนือจากนั้นเรายังได้ outing ได้ไปพัทยา เล่นเกาะเล่นเกม เก็บคะแนนฆ่าฟันกันอู้สนุกสนานทำโชว์เจฟฟี่ใส่ชุดสวย เต้นลีลาสรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้คือแข่งกันจ้า
ทีมนี้ทำคะแนนไป 9,750 คะแนนนะครับ ต้องบอกว่าสูสีห่างกันเพียงแค่ 200 คะแนน ไม่ถึง 200 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นที่หนึ่งได้แก่ทีม
ทีมหยวน Drag Queen ความแตกต่างที่สวยงามค่ะ
คอนเซปต์ในการแต่งตัวในวันนี้ครับ มาในคอนเซปต์อะไรครับ
วันนี้พวกเราเป็น Drag Queen ค่ะ จากทีมหยวน ดังนั้นพวกเราผู้หญิงก็จะเป็น represent เพศที่ 3 ผู้ชายเปรียบเสมือนสังคมที่คอยทิ่มแทงหรือว่าไม่ให้โอกาสแก่เพศที่ 3 สุดท้ายแล้วเราก็จะมีการลงเอยที่ดีค่ะ พวกเราไม่ใช่ความผิดปกติ หรือวิปริตผิดเพศ พวกเราคือความแตกต่างที่สวยงาม ขอบคุณค่ะ
คุยกันแล้วเบอร์เพื่อผมคนเดียวและที่บ้าน ใครจะยกให้คุณจนทันจับ ได้เลย
และนี่เป็นวินาทีประวัติศาสตร์ครับ แชมป์ของ Music Battle ใน Five 10 นะครับ รุ่นที่ 10 ของเรา
ปรบมือดังอีกทีให้กับทีมด้วย
และเป็นนะฮะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลพวกเราก็ทีมหยวนตดามชนะเลิศก็จะมีรางวัลให้ แต่สิ่งที่ได้นี่ไม่ใช่แค่จะไปเอารางวัลอย่างเดียว ได้ทั้ง connection จากเพื่อนๆ เจ้าของโรงงานเจ้าของธุรกิจเยอะแยะมาก เป็นอะไรที่สนุกมากคุณผู้ชม เจฟฟี่อยู่ที่รุ่นที่ 10 Five 10 ก็ปิดไปแล้วของเจฟฟี่จบแล้วข่าวดีเขากำลังจะมีรุ่น 11 ดังนั้นคุณผู้ชมที่สนใจก็ไปลงเรียนได้ที่ข้างล่างนี้ เข้าไปสอบถามกันได้คอร์สเขาดีมากจริงๆ แอบมีแบบนิดนึงนะทำการบ้านมาแล้วนะคุณผู้ชม คนโสดประมาณ 60% ดังนั้นคุณผู้ชมอาจจะโบ๊ะบะกันได้กันในคอร์สนะ คอร์ส10ก็ประสบความสำเร็จกันไปหลายคู่ ไม่ใช่เจฟฟี่อ่ะไปค่ะตื่นค่ะเจฟฟี่ตื่น กลับไปทำงานที่กาหน้าต่อ รับพบกับเจฟฟี่ใน EP 1 ซีซั่น4เร็วๆนี้ที่กาหน้านะ เอาเป็นว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ บ๊ายบาย